เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เปิดตัวใหม่ Chevrolet Colorado 2023 รุ่นพิเศษ Midnight ราคาเริ่มต้น 2.1 ล้านบาท สวัสดีครับเพื่อนๆ Chevrolet Brazil ได้เปิดตัว Chevrolet S10 Midnight ใหม่ โดยมีการตกแต่งตัวรถให้ดูดุดันด้วยความสปอร์ต เน้นการตกแต่งโทนสีดำ ในส่วนของรายละเอียดภายนอกนั้น มาพร้อมกับโลโก้สีดำเข้ม กระจังหน้าสีดำ กันชนหน้าสีดำ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และไฟท้ายสีเข้ม โดยสีตัวถังภายนอกจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ในส่วนของรายละเอียดภายใน มาพร้อมกับการควบคุมแบบดิจิตอลสำหรับเครื่องปรับอากาศ และหน้าจอตรงกลางมัลติมีเดียขนาด 7 นิ้ว ที่สามารถรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay และจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี OnStar มาพร้อมกับ Wi-Fi ผ่านแอป My Chevrolet เซ็นเซอร์จอดด้านหน้าตัวรถ กล้องถอยหลัง ถุงลมนิรภัย 6 ใบ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็ว ระบบควบคุมการทรงตัว และการยึดเกาะถนนเป็นต้น ในส่วนของพละกำลังจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 200 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ สำหรับราคาใน Brazil คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 2,120,000 บาท สำหรับ All New Chevrolet Colorado S10 รุ่นใหม่ที่จะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยจะมาพร้อมกับแพลตฟอร์มเดิม คาดว่าจะมีการเปิดตัวในปี 2024 และการออกแบบที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเวอร์ชันอเมริกา รอติดตามกันอีกทีนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ